ฮัลโหลแม่เมื่อไหร่จะกลับบ้านยังอนะแม่ต้องอยู่ทำรายงานก่อนอะเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะออกไปเราออกไปไหนน่าจะไปที่ที่แบบเก่าๆโบราณโบราณน,นะแม่ปลอดภัยหรือเปล่าก็กลัวนิดนึงนะแต่ว่าก็ต้องไปอะไปหาข้อมูลสักแบบนิดนึงอะไรเงี้ยระวังตัวด้วยนะดูแลตัวเองเยอะๆเรียบทำงานให้เสร็จแล้วก็กลับบ้านอืออืม,อม แม่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะบ้านเมืองเรารุงเรืองพร้อมอยู่มูเล่าพวกเราล้วนพองเผาสิวิไล ฉันนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยด้านดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาดเขาก่อนนี้มีแค่แดนนับว่ากว้างใหญ่ เป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเคาเรกชาติไทยบ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอน ฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินทิ่งไทยรวพรวมไว้ได้แสนจอ,อยากขค้นยากแค้นเคยกูดแดนไว้อย่างบากบัน่น นี้ให้ดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อง แผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพภาทุกทุกเจ้าเรงดูทงไทยใจจงพิดาว่าไทยอยู่มาด้วยความพาสุขท้าวนสน์ใส่บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุด พี่น้องจุงเสสะสองชาตไทยรักษาไว้บ้านคงถ้าทงไตรรงให้เดินไกลชาตเชื่อเรายิ่งใหญ่ชาตไทยบ้านเกิดมือน้องชาตเชื่อเรายิ่งใหญ่ชาตไทยบ้านเกิด